แล้วก็สวัสดีแฟนๆทุกคนนะครับ ขอต้อนรับนะฮะเข้าสู่งานแค่ที่แกง Final อี พี Fan Meeting
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผม
แนะนำตัวฮะ สวัสดีครับผมซีเดชครับ รับบทเป็นพี่แกงครับ
ปรบมือพี่แกง มีซีแล้วก็ต้องมีใคร
มีซีก็ต้องมีคีนนะ
เออ
สวัสดีครับผมคีนครับรับบทเป็นหมูครับ
ปรบมือให้หมู โอเคต่อไป พี่เต้
อ่ะครับผม สวัสดีครับ ผมอั๋นนะครับ รับบทเป็นโปเต้ครับ
เย้เย้
ครับผม สวัสดีครับ อาชีครับรับบทเป็นพยศครับ
และสุดท้ายรุ่นพี่
ครับผม
เชิญครับรุ่นพี่
สวัสดีครับหลุยส์ครับรับบทเป็นจังครับ
เย้
เนี่ยพี่เนี่ยวันนี้เรามาเห็นเลยว่า reaction จริงๆเขาเป็นยังไง
เออ
ความสนุกได้อยู่ตรงนี้ครับผม
ครับผมนะฮะ พี่ซีครับ
ครับ
ครั้งแรกเลยใช่ไหมกับงาน Final อี พี
ใช่ครับ จริงๆ แอบตื่นเต้น
เออ
เพราะว่าเห็น คนเยอะมาก
เออ ครับผม นี่คือทุกคนมาตั้งใจมาเชียร์เราเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ก็ดีก็ก็จริงๆ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาเยอะมากเลยวันนี้ <laughs> ตื่นเต้นอ่ะ
เออ คีนให้กำลังใจเขาหน่อยสิ
ครับผมตื่นเต้นไม่เป็นไรมีคนอยู่ข้างๆเสมอนะครับ
ยังไง
อันนี้มันต้องเข้า character กันนิดนึงแบบว่า
อ่า
เป็นซีรีส์ในตอนสุดท้าย
อ่า
จริงๆคีนเป็นคนเงียบๆเหมือนเดิมครับที่เคยบอก
เออเหรอนี่เนี่ยกี่โมงอ่ะล่ะเป็นไงบ้าง
ครับผมก็ดีใจทุกครั้งครับผมที่มาเอ่อทำกิจกรรมอย่างนี้ครับผมก็อยากขอบคุณทุกคนครับที่คอย support พวกเราทั้งทุกคนนะครับในนี้ก็อยากรอดู react ทุกคนไปด้วยกัน เพราะว่าผมก็เขินเหมือนกันเวลาแบบดูคนเดียว เวลาแบบอย่างเงี้ยผมอยากรู้ว่าตัวเองจะเขินขนาดไหน
อ่า เดี๋ยววันนี้ได้เพราะเรานั่งดูไปพร้อมๆกับทุกคนด้วยวันนี้
ครับผม
จะได้เห็น react จริงๆ
ครับผม
ครับอาชีล่ะ
ครับตื่นเต้นมากเลยครับ ตอนผมแอบดูประตูเมื่อกี้แบบคนเยอะมากจนผมแบบ ตื่นเต้น ตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นอีก ก็ มารอดูกันนะครับผมว่าบทสรุปจะเป็นยังไงนะครับ
ครับผมนะฮะอ่ะเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวนะสอง
สวัสดีค่ะ มิวพันษานะคะ รับบทเป็นเนตรค่ะ
ปรบมือให้พี่ นะฮะ พี่กอล์ฟครับเชิญท่านนี้เป็นไงบ้างวันนี้
เอ่อ <laughs> ก็ตื่นเต้นแทนน้องๆนะคะ เอ่อขอขอไม่เป็นแบบรุ่นพี่ละกัน
เป็นเป็นรุ่นรุ่นเพื่อน
รุ่นเพื่อนดีกว่าเพราะเราเรียนกันได้อยู่
ครับผม
ค่ะก็ก็ดีใจนะคะที่แบบว่ามีคนรักแค่ที่แกงได้มากขนาดนี้ แล้วก็ขอบคุณที่ support น้องๆแม้แต่ตัวหนูเองขอบคุณที่ support เรื่องนี้มากๆเลยนะคะ น้องๆเต็มที่มากดูจากท่าเต้นเมื่อกี้คือไม่มีใครยอมใครเลย
เออใส่เต็มจัดเต็มจริง
ใช่ อยากเต้นด้วยเลยอ่ะแต่เต้นไม่เป็นอ่ะ
ๆเออ
เมื่อกี้เราสอนเรานิดนึงสักสักนิดนึงเมื่อกี้เขา
จำท่าได้ไหมฮะจำท่าได้ไหม
พี่หลุยร้องท่อนฮุกเลยครับ
อ่ะ
โป๊ะโป๊ะไม่ใช่สิเอาใหม่
อ่ะสอนท่าพี่มิ้วไปแล้วเหรอไหนลองอยากเห็นจัง
สอนกี่โมง ถ้าสอนจะสอนแล้วถ้าเห็นอะไรอย่างเงี้ยสักอย่าง
ยังไง
Come on and shake me.
อ่ะพี่มิ้วมาโซ
So come on.
ตัวของอร่อย
อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมให้ดู So come on and shake me. ผมเบาเลยผมเบาผมต้องเปลี่ยนท่าแล้ว ถ้าเป็นผมต้องเปลี่ยนแล้ว
อ่า